สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปลานิลหมกหม้อกันนะคะ
วัตถุดิบก็จะมีใบมะกรูด พริกสด ข่า และตะไคร้ ในส่วนของผักก็จะมีต้นหอม และผักชีลาวค่ะ เครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรส รสดี เกลือ และน้ำเปล่าค่ะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นปลานิลค่ะ ต่อไปเราก็จะไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ข่านะคะ พริกค่ะ ใบมะกรูดค่ะ จากที่เราโขลกได้สักพักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มละเอียดได้แล้วค่ะ ค่ะประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากเท่าไหร่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นวิธีการปรุงค่ะ ใส่ปลาลงไป วัตถุดิบที่เราโขลกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปเป็นน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาค่ะ รสดี ผงชูรส เกลือ น้ำเปล่าค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีการทำนะคะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ผักนะคะ และปิดฝาหม้อไว้ค่ะ ทิ้งไว้อย่างนี้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลานิลหมกหม้อค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับปลานิลหมกหม้อนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ